เห็นช้างเห็นช้างสักหน่อย <laughs> ต้องเห็นช้างเห็นช้าง เห็นช้างไม่เต็มตัวเลย <laughs> เจอแต่ช้างอันเนี้ย <laughs> ช้างข้างหลังมองไม่เห็นเจอช้างใหญ่นี่แหละหนัก54แล้วน้ำหนักลงไปต้อง 5-6 โลน้ำหนักอะ น้ำหนักลงไปต้อง6 โล เจอช้างนี้นี่แหละ
เยอะถึง
เห็นช้างครึ่งหัวเอง <laughs> เจอช้างใหญ่เข้าไปเต็มตัวเลย <laughs> เจอช้างใหญ่เต็มตัวกว่า กินไปเลยกินไปเลย
อยากกินยังไม่มา
โอ้ยังเห็นปลาเต็มตัวอยู่ <laughs> เห็นช้างครึ่งหัวแต่ปลาเห็นเต็มตัว
ลืมหันหน้าปลามาให้ดูอ่ะ ปลาหน้าสวยหันหน้าปากปลาดูไหม
ต้องหลบ อันนี้ เมื่อกลางวันกินอะไรอะไส้พันตะไคร้ใช่ปะตอนนี้กินเหลากุ้งสดใส่ปลาหมึกแล้วนี่ขนมจีน เมื่อกลางวันคนดูเป็นหมื่นเลยอะ อ่ะกินเข้าไป
ถึงอะเลอะเฮ้อะจะได้เห็นไลฟ์ ไปเสพไม่มาหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ อ้อมอ๋อ
รอกินปลาหนึ่งอย่างเดียวแล้ว ลีลาเขายังสียังไม่หมดมั้ง อ๋อตัวเองมาแล้วเหรอคะ นี่
มาก
กินส้มตำด้วยกันกินเหลากุ้งสดจ้ากินเหลากุ้งสด วันนี้ไม่ได้ขายของเหรอหรือว่าขายเสร็จแล้ว วันนี้ไม่ได้กิน ตอนนี้กำลังกินขนมจีนแล้วก็กินเหลากุ้งสดวันนี้ตัวเองไม่ได้ขายของหรอคะ วันหน้าเขาจะไปเอาปลานะเก็บไว้ให้ด้วยอย่างละ100 ตัว <laughs> เดี๋ยวเอากระบะไปใส่ <laughs> เดี๋ยววันหน้าเขาจะเอากระบะไปใส่เด้อ <laughs> เขาจะไปวันเสาร์อะแล้วกลับวันอาทิตย์ <laughs> เผากินตรงนู้นก่อน50 ตัวแล้วเอากลับมาบ้าน50 ตัว <laughs> ทำแดดเดียวมาเลย <laughs> ทำเหลากุ้งสดกินแบบเผ็ดเผ็ดเผ็ดระดับไหนเนี่ยระดับ100ไหม
พัน พันนะ ไม่ต้องไปหมดไป กินราคาค่ะ มันไม่กิน มันอีแบบว่ากินเถอะ ไม่น่ารักไม่น่า
มากินด้วยกันมากินด้วยกัน
แล้วมันก็กิน
เห็นไหมบ้านเขาสวยไหม
มันก็คาบออกมา
มีช้างด้วยนี่ดูงาช้างให้ดูงาช้าง
หนูก็บอกว่ากินไปเถอะโอมิไม่น่ารักเดี๋ยวแม่เก็บเองแล้วมันก็กินแล้วมันก็คาบออกมาแล้ว
โมเมนต์ด้านหลังปลาตัวเบลอเห็นไหม ปลาทองปลาทอง
ตัวไม่ยอมมาไม่ยอมกิน
เผ็ดระดับ10เลย
ร้อยเลยอ่ะ
เผ็ดระดับ10หน้าปลื้ดปลื้ดปลื้ดเลย เหลากุ้งสดใส่ปลาหมึกไปนิดนึง ห่อผักด้วยชอบกินผักมาก มากินด้วยกันมากินด้วยกัน แซ่บแซ่บแซ่บ นี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย่
ปลาหมึกปลาหมึก เคยไปแล้วเคยไปบึงฉวากอยู่เคยไป 3-4 รอบแล้วบึงฉวากอ่ะ
แซ่บหลาย ตำนี่มันต้องอย่างนี้แหละเผ็ด
พี่จะไปเหรอ แวะเอาปลามาส่งพิจิตรก่อนนะคะแล้วค่อยไปบึงฉวาก จากที่พี่อยู่อ่ะผ่านที่หนูอยู่ได้ด้วยเหมือนกัน ยังไม่หมดค่ะเนี่ยกำลังกินกับไงส้มตำ ไส้ยังพอมีอยู่ยังพอมีอยู่ พันตะไคร้แต่ตอนนี้นี่เลยนี่ เอามากินกับส้มตำนี่ดูดิกินทั้งตะไคร้อย่างนี้เลยแซ่บมาก ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด สวยสวยคนละแบบ บึงฉวากกับบึงสีไฟสวยคนละแบบ ผิดระดับ10จริงๆ
ร้อยค่ะไม่สิบอะ
เผ็ดมากเผ็ดมาก
ห่อนึงอะ <laughs> ห่อละ5 เม็ด น้ำโค้กมีไหมหรออยู่ไหน
มีน้ำเป๊ปซี่ในกระติกอะในกระติกน้ำแข็งนะพี่
แล้วไปสิ
กินเหล่ากุ้งสดด้วยกันนะคะ ที่บึงสีไฟก็บรรยากาศดีมากนะพี่ตอนเย็นอะเขามีที่ให้นั่งเล่นมีโต๊ะให้เช่ามีเหมือนแบบแคมปิ้งอะ <laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่เผ็ดมาก นี่เลยนี่นี่นี่ ผักหมดแค่นี้เหรอ เอาหัวเล็กมามั้งเนี่ย นี่เลย นี่ค่ะนี่ค่ะกินเหล่ากุ้งสดกินที่บ้านค่ะไม่ใช่ร้านอาหาร บรรยากาศบ้านเขาสวยใช่ไหมมีช้างด้านหลังด้วย <laughs> มีช้างมีปลาด้านหลังด้วย ไม่ใช่ร้านอาหารร้านตัดผมค่ะร้านตัดผม
กินไหมขอนะ
นี่ ทุกคนขอบคุณแชร์ไร้ค่ะนี่เลยเหล่ากุ้งสดใส่ขนมจีนนิดนึง อร่อยมาก แบบหมด แบตหมดเรียบร้อย <laughs> แบตมือถือก็จะหมดแบตอันนี้ก็หมดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวไปกินก่อนไง มือจะสั่นไหมล่ะ
น่าจะไลฟ์ น่าจะไลฟ์แบบ
แป๊บแป๊บ
น่าจะไลฟ์ได้ไม่นานอ่ะแบตเขาจะหมดอ่ะ ใช่เขาชอบไงเขาชอบ เขามีเวลาไลฟ์ตอนที่เขากินไงเขาก็เลยไลฟ์ตอนกิน อืม อืม โอเค
เขาบอกว่าขอสักแก้วได้ไหมฝาเปิดอยู่ไหนล่ะ
แบตหมดไปเรียบร้อย อร่อยอร่อยแซ่บมาก <laughs> แบตมือถือก็เหลือ28เอง เดี๋ยวค่อยเอาสายชาร์จลงมาชาร์จ <laughs> งำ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 
นิดนิดนิด
แบตหมดเรียบร้อยเลย แต่ผู้ชมก็ยังเยอะเหมือนเดิม
หมดแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ แบต
ไปชาร์จหมดยัง
บัตรหมดสายชาร์จหนูอยู่ในรถเลย
เอาอะไรเปิดอ่ะ
ขวดน้ำ ขวดอันนู้นเออนั่นแหละถูกต้อง
อ๋อ
ฟันเกงเห็นหมดเลย
อืม
แล้วช่างจะมือสั่นไหมเนี่ย
แบตหมด บ๊ายบายเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันใหม่
ลืมไปใส่หน้า
เย็นนี้เดี๋ยวเขาจะนึ่งปลาจาระเม็ดกิน ใส่มะนาวแบตหมดแบตหมดบ๊ายบายเขาลืมดูแบตเลย เขากินก่อนนะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่เย็นนี้